เป็นถนนอีกเส้นครับ บ้านวลีอุดมท่าโพธิ์ศรี ไปขวามือ บ้านโนนโพ ตรงไปนี่จะเป็น บ้านท่าโพธิ์ศรีตอนนี้อยู่วลีอุดมครับ เป็นอีกเส้นหนึ่งครับที่ สามารถลัดไปได้หลายทางกันครับไปเส้นสายบ้านกลางน่าจะรวยได้ไปบ้านบกบ้านกลางครับ เดี๋ยวเบิ่งบรรยากาศอีกเส้นนี้นำกันครับ ในดีครับเป็นทางแคบๆตอนนี้เพิ่นก็เทถนนคอนกรีตใหม่ครับ เป็นอีกหมู่บ้านหนึ่งที่ติดริมโดม ข้างหน้าก็จะเป็นสะพานโดมครับ ผู้เฒ่าเราเฮ็ดสโนว์บาวคน คนกำลังกลับจากปีใหม่ สังสรรค์ปีใหม่ นี่นะครับเป็นสะพาน ลำโดมใหญ่ครับ เป็นหมู่บ้านหนึ่งครับที่ติดแม่น้ำโดม ถนนเพิ่นก็เฮ็ดใหม่ครับ ดีขึ้นมากกว่าเก่าหลาย เส้นนี้ก็น่าเที่ยวน่าลัดอีกเส้นหนึ่งครับ เป็นถนนทางหลวงชนบท 4068 อุบลราชธานี แถวนี้ทุกปีมันเรียนหน้าปังครับแต่ว่าปีนี้เห็นพูดมันปลูกข้าวโพดครับ มันปลูกข้าวโพด ปกติแถวข้างๆนี่มันเฮ็ดหน้าปังครับ นี่ล่ะเฮ็ดหน้าสองเทื่อสูบน้ำโดมขึ้นมา เฮ็ดหน้าปัง แต่ปีนี้เห็นปลูกข้าวโพด โซนนี้จะเป็นตำบลท่าโพธิ์ศรีครับเป็นตำบลท่าโพธิ์ศรี เดี๋ยวนี้ก็ฝนตกเล็กๆนะ ครับเดี๋ยวนี้ ตอนนี้มันมัน แต่ว่านี่เป็นโน่นแหละ ปลูกมันครับ โค้งแบบหักศอกเลยกัน เห็นขายแตงโมครับแตงโม เดี๋ยวลองจอดซื้อแตงโมครับ จอดซื้อแตงโมกัน
เรื่องเขาจ้า
เส้นแสบ แสบแสบครับ
มากินข้าวจ้ากินข้าว
จอดซื้อแตงโมข้างทางครับเปิดคนอื่นกินเขา เห็นบางท่านก่อน
มักท่านจะซิมเลยซิม นี่จ้าซิมเลยจ้า
ทุกจังหวัด
ถุงละ20จ้า นี่น้อยๆก็แซ่บเด้อจ้า
ท่านยังท่านสามรถบ่
แม่นจ้า
รถยังแน่รถอยู่ซื่อๆรถหวาน
บ่ <laughs> รสแซ่บนี่แหละจ้าหลายกว่าหมู่
บักท่านครับ
บักท่าน
ตรง20
จ้า บักแตงโมก็แซ่บเด้อจ้า บักแตงโมก็อยากนำเสนอให้ซิมเด้อจ้า
มาซีมกันบ่
แม่นำเสนอให้ซิม มันหวานดีจ้ะหวาน หวานฉ่ำดีจ้ะ หวานบ่ แม่นจ้ะ
หน่วย30บ่
จ้ะ
เอาหน่วย30 2หน่วย
จ้ะ เลือกเบิ่งจ้าเอาหน่วยใด
เอาหน่วยสุกนั่นล่ะ
สุก
หน่วยบ่สุกอย่าให้เด้ กลับมาใหม่เด้
เออ สุกสุกจ้ะ
สุกเบิด สุกเบิดเหลือแต่หน่วยดิบ <laughs> สุกเบิดก็ซื้อไปแล้ว
สุกเบิดอีหลี จ้า
ข่อยใส่ไหนเนาะบ่เนาะ ได้แตงโมครับ เดินทางกันต่อยังบ่ฮอดบ้านครับ ท่าโพธิ์ศรีเลี้ยวซ้าย ได้แตงโม2หน่วยครับ หน่วยละ30กับบักท่านพุทรา3รส20 บาท ผมจะเลี้ยวขวา สังสรรค์กันเป็นตะมวนแท้ <laughs> มวนครับช่วงนี้ ช่วงคนกลับบ้านหลาย ใส่กับม่วนกุ๊บไปละช่วง หอทางไงแล้วครับ เลี้ยวขวาเดชอุดม ไปซ้าย อำเภอน้ำยืนครับ ผมก็จะขอปิดคลิปไว้ซ้ำนี้ครับ ถึงทางไงนะครับ ถ้าจะเลี้ยวขวาครับแต่บ่ไปทางซ้าย โอ้ยถึงแตงโมครับแตงโมแบบหลายกันแตงโม